สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยากจะ พาคุณผู้ชมไปถึงยุคสมัยก่อนนะครับที่ ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือให้โหลดเกมโหลดคลิปโหลด ดู YouTube ดูหนังอะไรได้อย่างทุกวันนี้นะครับยุคสมัยนั้นเนี่ยความบันเทิงของ เด็กน้อยทั้งหลายเลยก็คือ การได้อ่านนิทานนะครับ เพราะว่าพอได้อ่านนิทานแล้วเนี่ยจินตนาการของเด็กๆก็จะกว้างไกลขึ้นมากนะครับแล้วก็ ในนิทานเนี่ยก็จะมีตัวละครตัวหนึ่งที่ ออกมาช่วยเหลือออกมา ทำให้นางเอก กลับมามีความสุขมีรอยยิ้มได้อีกครั้งอยู่อยู่เสมอนะครับตัวละครตัวนั้นก็คือ นางฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่ง ในจักรวาลของ สี่สิบแปด กรุ๊ปเนี่ย นางฟ้ามีอยู่จริงนะครับถ้าบางทีในโลกมนุษย์เราเนี่ยนางฟ้าไม่มีอยู่จริงหรอกมันไม่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ใน จักรวาลของ สี่สิบแปด กรุ๊ป มีนางฟ้าอยู่จริงๆนะครับ และนางฟ้าคนนั้นก็คือน้องแอนเจิล สมาชิกรุ่นที่สอง ของเอ้ยรุ่นที่หนึ่งของวง CGM48 นะครับ ถามว่า นางฟ้าอย่างไร น้องชื่อแอนเจิลที่แปลว่านางฟ้าเหรอถึงให้เป็นนางฟ้าคำตอบคือ ไม่ใช่เลยนะครับ น้องได้รับฉายานางฟ้าจากสิ่งที่น้องทำมาตลอด ตั้งแต่เข้าวงมาล้วนๆนะครับ ก็ อย่างที่รู้กันดีใช่อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าน้องแอนเจิลเนี่ยเป็นเพื่อนที่โรงเรียนเดียวกันกับน้องจีจี้ สมาชิกรุ่นที่สองของวง BNK48 ทั้งสองคนมีความฝันแบบเดียวกันเลยครับไม่รู้ว่า โรงเรียนเขาสอนน้องกันแบบไหนแต่น้องมีมีความฝันที่สวยงามทั้งคู่เลยก็คืออยากเข้ามาเป็นไอดอลเพื่อ สร้างความสุข ให้แก่ผู้คนนะครับแล้วก็ จีจี้ ก็ทำได้สำเร็จแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ น้องแอนเจิล ก็ก้าวเข้ามา ทำ หน้าที่ตรงนี้ได้สำเร็จเช่นเดียวกันนะครับเราจะสังเกตได้เลยว่าแอนเจิลเนี่ย จะปรากฏตัวด้วย รอยยิ้มด้วยความสดใสความน่ารักตลอดเวลาเลยนะครับ ซึ่ง เหมือนกับจีจี้มากนะครับจีจี้ก็ปรากฏตัวด้วยความสดใสความน่ารักความสนุกสนานขี้เล่นเช่นเดียวกัน สองคนนี้คล้ายกันมากนะครับถามว่าเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะน้องซื่อสัตย์ต่อ หน้าที่ของการเป็นไอดอลเนี่ยแหละครับที่ จะเข้ามาเพื่อสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มแก่ผู้คน ถามว่าน้องเครียดไหม ในชีวิตส่วนตัวแน่นอนครับ ทุกคนมีความเครียดแต่ น้องเลือกที่จะ ปิดบังความเครียดตรงนี้และทำหน้าที่สร้างความสุขให้แก่ผู้คนแทนนะครับ ถ้าไปถามจีจี้จีจี้ก็จะตอบว่า เอ่อ ก็หน้าที่ของไอดอลคือการสร้างความสุขให้แก่ผู้คน ส่วนถ้าไปถามแอนเจิลแอนเจิลก็จะบอกว่าก็หน้าที่ของการเป็นนางฟ้าก็คือการสร้างความสุขให้แก่ผู้คนเช่นเดียวกันนะครับ ก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยน้องแอนเจิลเนี่ยก็ไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของการเป็นไอดอลเพียงเท่านั้นนะครับ น้องยังซื่อสัตย์ ต่อหน้าที่ต่อคำพูดที่น้องพูดไว้ว่า เอ่อน้องอยากเข้าวงมา เพื่อมาเป็นพี่สาว ที่ดูแลน้องๆนะครับ น้องเคยพูดในไลฟ์ว่าน้องมีความสุขมากเลยที่ ได้มาอยู่หอพักของ ซี จี เอ็ม ได้มาเป็นพี่สาว ที่คอยดูแลน้องๆนะครับ แล้วก็คำพูดนั้นเนี่ย เป็นจริงทุกประการนะครับ น้องไม่ได้พูดมาเพื่อสร้างภาพนะครับ แต่น้องทำจริงๆนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยลองน้องๆในในหออะไรในในหอ ซี จี เอ็ม น้องๆที่เล็กกว่าอายุน้อยกว่าเจิ้นทุกคนจะคงไม่พร้อมใจกันเรียกว่าพี่เจิ้นพี่เจิ้นถามหาพี่เจิ้นอยู่ตลอดเวลาแน่นอนนะครับ แล้วก็ มันมีสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ได้อย่างดีว่าแอนเจิลเนี่ยดูแลน้องๆดีมาก อันนั้นเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นในไลฟ์ของน้องแอนเจิลเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ วันนั้นเนี่ยน้องซ้อมน้องเรียนเสร็จซ้อมเสร็จ ซ้อมเต้นเสร็จ แล้วก็ขึ้นมาไลฟ์คุยกับ แฟนคลับในไลฟ์ของตัวเองเช่นเคยนะครับ น้องยังใส่เสื้อนักศึกษาอยู่เลยนะครับ แต่เปลี่ยนกางเกงขาสั้น แล้วก็คุยไปได้สักพักหนึ่งน้องก็บอกว่าเออคงคุยได้ไม่นานนะวันนี้เพราะว่า ต้อง เอ่อไปดูแลน้องนีนี่นะครับ เพราะว่าน้องนีนี่เนี่ย ต้องไปเรียนที่โรงเรียนแต่เช้าพรุ่งนี้ แต่ว่า เสื้อยังไม่ได้รีดเลย น้องแอนเจิลก็อาสาเป็นคนที่ จะรีดเสื้อ ให้น้องนีนี่นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีงามมากเลยที่ น้อง น้องอาสาตรงนี้นะครับ น้องซื่อสัตย์กับสิ่งที่น้องพูดมากว่าจะดูแลน้องๆนะครับ แล้ว รู้สึกไหมครับ ว่ามันมีอะไรคล้ายๆคล้ายๆอะไรบางอย่างนะครับ คือ ตอนที่น้องจะรีดเสื้อนีนี่ให้เนี่ย ผมผมได้ยินคำพูดที่น้องพูดกับนีนี่ว่า เอ่อเดี๋ยวพี่รีดรีดเสื้อให้น้องน้องสาวพี่ต้อง ต้องมีเสื้อได้ใส่เสื้อนักเรียนที่สวยที่สุด เอ่ออารมณ์มันเหมือน เหมือนซินเดอเรลล่าที่ จะไปพบเจ้าชายแล้วนางฟ้า มาเสกชุดสวยๆให้ซินเดอเรลล่าใส่ ทำนองนั้นเลยนะครับ แอนเจิลก็เหมือนมาเสกชุดนักเรียนสวยๆให้นีนี่ใส่ไปในวันพรุ่งนี้ไปเรียนนะครับ ผมก็รู้สึกว่า นี่แหละครับ นางฟ้าในชีวิตจริงมันมีอยู่จริง นางฟ้ามีลมหายใจจริงๆนะครับ อยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะเป็น อะไร เราเลือกที่จะเป็นนางฟ้าหรือเราเลือกจะเป็นอะไร ทุกคนทำได้ทั้งนั้นนะครับ และน้องแองเจิลก็เลือกที่จะเป็นนางฟ้า เลือกที่จะเป็นไอดอลที่สมบูรณ์แบบจริงๆนะครับอ่าสุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ